สวัสดีค่ะหมอนัตตี้นะคะ ก็เราก็ได้ยินข่าวกันไปแล้วนะคะ ว่าน้องโคก็ได้กลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องโคก็คือโควิด สิบเก้า นั่นเอง ทีนี้เราจะมีเวลาดูแลตัวเองยังไงนะที่เราจะป้องกันร่างกายเราป้องกันร่างกายคนที่เรารักได้ดีที่สุด ก็คือการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเรานั่นเองนะคะ ซึ่งการเพิ่มภูมิคุ้มกันเนี่ยก็ทำได้โดยการ ทำให้ร่างกายเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆเนาะซึ่งความพิเศษของเขาเนี่ยคือเขาไม่ได้มีแค่คอลลาเจนอย่างเดียว แต่เขามีอีกสิบอาหารผิวสวยนะคะ ที่ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องผิวอย่างเดียว ช่วยทั้งเรื่องผิวผมเล็บข้อต่อนะคะ แล้วก็ยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเขามี zinc เขามี zinc ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยเสริมภูมิต้านทานนะคะ โดยการไป เพิ่ม สารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าตัว zinc เนี่ยจริงๆร่างกายเราอะค่ะผลิตเองไม่ได้ต้องอาศัยจากการกินเท่านั้นเนาะแล้วก็ยังมีตัววิตามิน อี นะคะโคเอนไซม์ คิว สิบ หรือแม้กระทั่ง light bean oil นะคะที่ช่วยในการเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายเราทั้งนั้นเลย นอกจากสี่ตัวที่นัดพูดไปแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายตัวมากๆนะคะที่ช่วยเสริมภูมิต้านทานแล้วก็ช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงป้องกันกับเชื้อโรคเชื้อไวรัสที่จะเข้ามาสู่ร่างกายกระปุกเนี่ยเขามีสิบสี่เม็ดด้วยกันจะเป็นรูปน้องปลาแบบนี้นะคะ ราคาเนี่ยถ้าเทียบกับคุณภาพที่ได้นะต้องบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะใส่สารสกัดขนาดนี้ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มขนาดนี้ไม่ว่าจะซื้อให้ตัวเองทานหรือซื้อให้คนที่เรารักทานนะคะนั้นบอกเลยว่ามันคุ้มยิ่งกว่าการที่เราจะต้องเสียเงินและเสียเวลาไปรักษาตัวเองหรือเสียเงินและเสียเวลาไปดูแลตัวเองในเรื่องอื่นๆได้อีกเยอะมากๆนะคะส่วนถ้าใครอยากลองก่อนนะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะตอนนี้โปรโมชั่นส่งท้ายปีสองกระปุกเนี่ยได้ส่งฟรีไปเลยสองกระปุกนี้นะคะจะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองหรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนที่คุณรักก็ได้หรือจะแบ่งกันคนละกระปุกนะคะซื้อให้ตัวเองกล่องนึงซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่กับคนที่คุณรักกล่องนึงเชื่อได้เลยว่าคนที่คุณรักนะคะถ้าเขาได้รับของขวัญชิ้นนี้นะคะเขาจะต้องประทับใจแล้วก็ปลื้มใจมากๆนะคะเพราะว่าคุณได้มอบสุขภาพที่ดีมอบสิ่งที่ดีที่สุดนะคะที่เงินเท่าไหร่ก็หาซื้อไม่ได้นะคะแล้วเขาจะจดจำของขวัญชิ้นนี้ไปอีกนานเลยค่ะ แล้วใครที่อยากเป็นตัวแทนนะคะก็เริ่มต้นเพียงแค่ห้ากระปุกสิบกระปุกเท่านั้นเองนะคะสามารถทักมาคุยกับนัดส่วนตัวได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะตอนนี้กำลังจะเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะคะของเจ้าตัวสคนะคอลลาเจนตัวนี้ที่บริษัทนะคะทุ่มงบการตลาดไปทั้งหมดสามสิบล้านค่าตัวพรีเซนเตอร์อย่างเดียวนะคะก็ปาไปสิบสี่ล้านแล้วเป็นระดับตัวแม่ของวงการที่ไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ออนไลน์แบรนด์ไหนเลยใครนะคะอยากเป็นตัวแทนที่เป็นรุ่นเปิดตัวพรีเซนเตอร์รุ่นแรกของประเทศไทยนะคะสามารถทักนัดมาส่วนตัวได้เลยนะคะนัดรับตัวแทนรายใหญ่ติดตัวแค่สิบคนเท่านั้นนะยินดี support ทุกคนยินดีดูแลทุกคนค่ะ